คะน้องมาริวันยังอยู่บ่เนาะน้องมาริวันเนาะน้องสาวโอ้ยอยู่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  สวัสดีทุกท่านเลยนะคะอุ้ยมาเจอกันแน่เลยนะคะ อ่า <laughs> บาวบาวบาวทำหมู่บ้านจ้า อ่ะสำเร็จผ่านไปด้วยดีอ๋อเหรอ ได้แล้วใช่ไหม ให้เรียกเต็มชื่อไหมล่ะ คือบอ <laughs> เดินผ่านบ้านป้าหมีเฉยๆเหรอคะ เห็นแวบๆมาแล้วก็แวบๆไปตกใจป้าหมีได้รับการตรวจสอบหรือยังนะคะทักทายคุณมงคลด้วยนะคะอ่ะแม่อ่ะน้องซิมน้องสนิททักทายพี่มงคลเนาะนะคะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะแม่แดงบอกแม่แดงแม่แดงก็บอกทักทายนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณลุงนภาด้วยนะคะ น้องอ่ะนนนนทักทายน้องลุงนภานะคะ สุดถนอมบอกสวัสดีคุณนนนนนะคะ สวัสดีนะคะยังรอยังรออยู่นะคะแม่แดงเนาะ ฝนตกมากพี่หมีใช่เนี่ยบ้านพี่หมียังรินอยู่เลยน้อง บ่ายสามโมงเป๊ะไหมชัยภูมิมาเจอน้องพัดแล้ววันนี้นะคะ มาเจอน้องพัดแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อาจจะแสง คุณนิรัตน์ก็สวัสดีคุณมาริวานคุณนิมาริวันคำศรีนะคะ ก็น้องน้องก็เป็นญาติป้าหมีก็ฝ่ายทางหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเนาะตอนนี้น้องก็โอเคเลยนะคะ สวัสดีคุณแอดด้วยนะคะ สวัสดีคุณแอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณฝนทิพย์นะคะ น้องนภัสเคเลยนะคะ สวัสดีคุณแอดด้วยนะคะ สวัสดีคุณแอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณฝนทิพย์นะคะ น้องนภัสดีค่ะ สุขถนอมสวัสดีจ้าเป็นไงบ้าง เที่ยวเพลินเลยใช่ไหมเที่ยวเพลินเลยใช่ไหม <laughs> น้องสมายนะคะ ยังไงยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะนะคะ ยินดีนะคะ ขึ้นเมื่อไหร่ละเรียกอ่ะกดไม้กดมือไว้เด้อ <laughs> ไม่แดงนะคะ สวัสดีทักทายคุณวิไลวันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องๆที่เข้ามาทักทายกันเนาะ เสร็จแล้วเหรอ โอเคแล้วใช่ไหม คืออะไร <laughs> คืออะไรใหญ่หลวงนั่นคืออะไรเนาะหนึ่งสี่น้องวิไลวัน ดังเลยนะ ดังสามขึ้นเลยเด้อ <laughs> สวัสดีน้องนภัสจ้า น้องลุงนภาทักทายลุงสวัสดีน้องลุงนภาด้วยนะคะ น้องซิมทักทายน้องลุงนภานะคะ คุณลุงลุงสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะนะคะ คุณอุทัยบอกนะคะ ยังไงยังไงก็ทิ้งบ้านเลขที่ไว้ได้นะคะ เห็นคุณอุทัยมานะคะ มาเรื่อยๆแต่ยังไม่ได้ทักกันเนาะยังไงยังไงก็คุยกันทักทายลุงนภาสวัสดีบ่าวชัยภูมิ สวัสดีพี่นิรัตน์ค่ะ สุดถนอมบอกนะคะแม่แดงก็สวัสดี คุณสมายนะคะ คุณสมายสวัสดีจ้านะคะ น้องสมายไหนแล้วนะคะ ถึงไหนแล้วนะคะ อาจจะเสียง เสียงรถวิ่งเร็วเร็วนะคะเพื่อนๆด้วยนะคะน้องลูกนภาสวัสดีทักทายนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาทักทายกันนะคะ บอกบอกบอก ด้วยนะคะน้องลูกนภาสวัสดีทักทายนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาทักทายกันนะคะ บอกบอกบอก อบอุ่นอบอุ่นนะคะโอเคอยู่นะคะสุดยอดนะคะจับไม้จับมือไว้ให้แน่นๆนะคะน้องนนท์ก็ยังรอยังรอนะคะยังรอนะคะยังรอยังรออยู่นะคะแม่แดงเนาะ ฝนตกมากพี่หมีใช่เนี่ยบ้านพี่หมียังรินอยู่เลยน้อง บ่ายสามโมงเป๊ะไหมเสร็จแล้วเหรอ โอเคแล้วใช่ไหม คืออะไร <laughs> คืออะไรใหญ่หลวงนั่นคืออะไรเนาะ
สวยเลย
จะหลงมาเร็วแม่หนอมบอกหวัดดีหวัดดีนะคะอ๋อไม่ทันตะกี้สวัสดีคุณมงคลเด็กด้วยจ้าว่าคิดถึงมาหวัดดีเดี๋ยวนี้เลยแม่หนอมแม่หนอมหวัดดีแม่หนอมแล้ว อ่ะคนอ้วนกับคนผอมคนอ้วนกับคนผอม อยู่หน้าปากซอยเลยนะคะถ้าผ่านไปทางบ้านจำเนียมจะเจอนะคะจะเจอร้านพี่หมีนะคะให้เด็กๆเขาทำมาจะได้แวะเข้ามาร้าน สวัสดีจ้าคุณกองตีสวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแวะนะคะเดี๋ยวน้องดาก็ประมาณ สองทุ่มไหมน้องดาเดี๋ยวนี้ขึ้นเวลาเดิมไหมทุ่มทุ่มเศษๆก็เหมือนกันนะคะประมาณสุดถนอมขับรถไปศรีสะเกษถึงถึงบ้านไหนสวัสดีทุกคนรอบห้องเลยนะคะสุดถนอมทักทายเพื่อนๆรอบห้องนะคะ น้องนนนท์สวัสดีคุณวิไลวะ <laughs> สวัสดีน้องมีตังสวยเดี๋ยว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 มีติ๊บมีติ๊บ <laughs> นะคะส่วนน้องตังคะนะคะน้องสมายบอกไม่เป็นไรนะคะ ไปให้กำลังใจเพื่อนๆไว้เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเข้ามาไม่ต้องกลัวนะคะเยอะนะคะถ้ายิ่งไปห้องไม่แดงตอนคนเนาะอ่ะคนไหนที่รอก็ขอให้ผ่านนะคะขอให้ผ่านนะคะน้องนนนด้วยนะคะน้องนนนโอ้ขอบคุณค่ะน้องนะคะอาจจะพูดผิดไปนิดนึงตื่นเต้นตื่นถึงบ้านแล้วจ้าเหรอกำลังถึงบ้านจ้าอ๋อมาจากศรีสะเกษสวัสดีพี่ซิมนะคะน้องดาทักทายแม่แดงบอก สวัสดีคุณนานนานทิ้งช่วงไปนานเลยนะคะจะได้หว่านปุ๋ยสักทีนะคะ พี่พรมาสวัสดีพี่พรสวัสดีค่ะพี่พรนะคะน้องน้องแก่ตรงไหนน้องแก่เช้านะคะเพื่อนเยอะมากนะคะน้องสมายนะคะเช้าแปดโมงนะคะ จะไม่มีที่ยืนเลยนะ <laughs> นะคะที่เข้ามาทักทายกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยเด้อ สว่างดีมากเลยนะคะวันนี้แสงสะท้อนดีมากขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาทักทายกันนะคะ แม่ที่บอกฝนตกมาเดียภูมินะคะพี่นิรัตน์บอกสวัสดีอันยองเด้อนะคะ น้องซิมสวัสดีพี่นิรัตน์แม่แดงบอกสวัสดีพี่นิรัตน์ค่ะนิรัตน์ก็ทุ่มเศษๆนะน้องนนนยังรอตรวจสอบนะคะ ยังรอให้กำลังใจเหมือนกันนะคะ คุณสุดถนอมผ่านแล้วนะคะ สวัสดีคุณสุดถนอมน้องดาก็ประมาณ สองทุ่มไหมน้องดาเดี๋ยวนี้ขึ้นเวลาเดิมไหมทุ่มทุ่มเศษๆก็เหมือนกันนะคะ ประมาณสุดถนอมขับรถไปศรีสะเกษถึงถึงบ้านไหนค่ะสุดถนอมสวัสดีจ้าเป็นไงบ้าง เที่ยวเพลินเลยใช่ไหมเที่ยวเพลินเลยใช่ไหม <laughs> อ้อนสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีจ้ารักๆกอดๆนะพี่ซิมนะคะว่าคุณวิไลวันทักทายนะคะ น้องนนนสวัสดี น้องดาก็ประมาณ สองทุ่มไหมน้องดา เดี๋ยวนี้ขึ้นเวลาเดิมไหมทุ่มทุ่มเศษๆก็เหมือนกันนะคะ ประมาณสุดถนอมขับรถไปศรีสะเกษถึงถึงบ้านไหนโมงแรงมากเลยนะคะ แรงมากแม่แดงบอกเชิญไปไปจิบกาแฟทุกท่านเลยนะคะแม่แดงบอกนะคะ ทุกคนเนาะแม่แดงเปิดเขาจะได้ลองมือเขา <laughs> ลองฝีมือเนาะอันยองทุกคนในห้องนะคะ น้องประกายทักทายนะคะ ทักทายบ่าวชัยลุงสวัสดีน้องลุงนภาด้วยนะคะ น้องซิมทักทายน้องลุงนภานะคะ คุณลุงลุงสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะสุขนอมนะคะ ขอบคุณป้าหมีด้วยนะคะ
แม่มีไก่เปล่าให้น้องไปต้มเพิ่มไก่
อ่าอ่าได้ได้ได้
มีเปล่า
สวัสดีแม่แดงโอ้ยังอยู่แม่แดงก็ยังอยู่นะคะ ขอบคุณแม่ โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว <laughs> ขอบคุณมากค่ะ สว่างเกินไหมสว่างมากเลยเนาะตรงนี้ อ่า ให้เด็กๆมาเปิดร้านนะคะ ก็เลยมา อ่ะบอกวิซ่าเขานิดหน่อย <laughs> นะคะ สวัสดีคุณแอดสวัสดีครับ ผมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอดนะคะ มาส่งกำลังใจนะคะ พอดีมาเปิดมาเปิดบ้านอยู่ตรงร้านเสริมสวยนะคะ วันนี้ <laughs> หนึ่งสี่น้องวิไลวัน ดังเลยนะ ดังขามขึ้นเลยเด้อ <laughs> สวัสดีน้องนภัสจ้า น้องลุงนภาทักทายวิไลวันนะคะอ่าคุณกองศรีบอกว่าซักผ้าอยู่เด้อป้าหมีเด้อเขาเขาดังแล้วเขาเขาซักผ้าทักทายนะคะ ขอบคุณขอบคุณมาก ๆเลยนะคะ ยังเลยค่ะตามหาเวลาอยู่ใช่ไหมคะ โอเคนะคะสวัสดีจ้าวันวันนี้มาเปิดบ้านในปะมีคนแรกเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณกองศรีขอบคุณมากๆจ้า นี่แหละนี่แหละคนเนาะอ่ะคนไหนที่รอก็ขอให้ผ่านนะคะ ขอให้ผ่านนะคะ น้องนนนด้วยนะคะ น้องนนนโอ้ขอบคุณค่ะน้องนะคะ อาจจะพูดผิดไปนิดนึงตื่นเต้นตื่นเต้นคุณสุดถนอมบอก เมื่อกี้ขับรถผ่านใครบ้าน อ่า ใครบ้านเนาะกลับมาดูอ่ะแป๊บ <laughs> ขอบคุณค่ะสุดถนอมโกแวประมาณนั้นนะคะ ใช่ห้องป้าหมีไหมนี่บันติวาได้เนาะประมาณนั้นใช่ไหม น้องลุงนภาบอกสวัสดีคุณวิไลวันที่เข้ามาทักทายกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยเด้อ อนะคะจับไม้จับมือกันไว้นะคะ อ่ะขอบคุณมากที่เข้ามาแวะกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีพี่หมูนะคะ คุณวิไลวานนะคะ ทักทายสวัสดีน้องดานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณลุงลุงด้วยนะได้รับการตรวจสอบหรือยังนะคะ ทักทายคุณมงคลด้วยนะคะอ่ะแม่อ่ะน้องติ้มน้องสนิททักทายพี่มงคลเนาะเนาะ อย่าประเภทว่านั่งเขี่ยอย่างเดียวเด้อเขี่ยเขี่ยอย่างเดียวใช่ไหมอ่าไม่สนใจเลยใช่ไหมงานการเวลาเดียวกันไหมตกนะคะฮะ แรงมากเลยน้องก็โชคดีหน่อยน้ำน้ำขาดไปตั้งนานแล้วนะคะฝนไม่ตกตอนตอนเย็นน้องประกายเปิดบ้านไหมป้าหมีเป็นสาวขึ้นสวยด้วยจ้ะ ขอบคุณน้องสมายนะคะ ขอบคุณน้องสมายนะคะ น้องประกาย สถานที่นั่งใหม่ก่อน เดี๋ยวแบตเตอรี่หล่น